Sumaynisa.
เทน้ำนี้ครับ นะ
ไหนยังไงคะ เราต้องกรองน้ำออกนะคะ
แล้วก็ไม่แท้ มันไม่สวยหรอกมึงมันต้องมาตอนรัดกูสวยสัสๆโอ้ยมีกลิ่นแล้ว
เห็นไหม
เห็นจ้ะ
เห็นอยู่นะ
ต่อไปก็เป็นพริกนะคะ
ที่เราเอ็กซ์ตร้าไปอีกนะคะ เพราะเรารู้สึกว่า
น้อยไปไม่แซ่บ
มันจะน้อยไป น้ำปลาร้าค่ะ เจ้าเด็ดจากมุกดาหาร
อันนี้เป็นพาสเจอร์ไรซ์ป่ะ
เป็นพาสเจอร์ไรซ์แบบปรุงสำเร็จติดต่อซื้อได้กิโลละ80 บาท
อันนี้คือหารแล้ว
อันนี้คือไม่หา
อืมหอมมากเลย
ขอซิมก่อนนะครับ
เป็นยังไงคะเชฟ อร่อยอย่างนี้นี่เอง
อร่อย แต่ว่ามันยังไม่จัด
เนี่ยต้องจัดจ้านแน่
จะพี่ขอมีดหน่อย
ๆต้องใส่หมดเลย
คิดว่าน่าจะต้องหมด ขอ
พอแล้วเหรอเพื่อน แค่นี้นะคะ
อืม
เป็นไง
อืม อันนี้น้ำลายไหล ราดไข่ด้วยนะ
โอเคหรือยังคะ
ไม่เอาเลยไม่ราดไข่เส้นเลยไม่น่าเลยไม่น่าเลยไม่เหนียวสับ
เลิศ ไม่เผ็ด ทุกคนกินได้
เอาถ้วยพริกใบนั้นให้หน่อย
ก็คือจบเภสัชไป มาเปิดร้านยาเหรอ
ร้านยำ
อืม
Are you ready? Well done. อืม
ทำแล้วชิมค่ะเชฟ
อืม
เป็นยังไง ร่อยไหม ร่อยไหม ผ่อนซื้อ เต็มปากเต็มคำ
อร่อย
หมายถึงอาหารเหรอคะที่อร่อย
อร่อย
อืม ตึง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  อืม เยี่ยม
วิธีคนอ้วน
แป้งทอด
เดี๋ยวเรามาชิมยำกันนะคะเมื่อกี้ที่เราได้ทำไป
เธอทำหรอ
อืม เชฟค่ะโอ้
อืม
มันอาจจะราร่านะคะทุกคนอาจจะ เดี๋ยวขึ้นซอสให้เลยค่ะ อืม แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะขอมีท็อปปิ้งนิดนึง แป้งค่ะ
อืม
เขา ใส่
แล้วทำไมไม่แบ่งล่ะ
อืม เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะ อยากกินเข้าไปคำเดียวอ่ะ
อืม ได้ไหม
อืมเลย แซ่บค่ะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะคุณแมว คุณแมวนั้นแมวนั้น
มีคนมาลงคลิป
กินอะไรอ่ะตอกเชื่อมเหรอ แกงเชื่อมเกาหลี
นี่นะคะแล้วก็ มีไข่ต้มกินกับยำก็คือกลบเผ็ดได้ดี แต่ก็
ทุกขอช้อนส้อมจิ้มน้ำอยู่เลย
อย่างนี้
ไม่มึงเอาน้ำยำละกินแป้ง
อย่างนี้เลยแน่นอนเน้นแป้งนี่ค่ะ
มึงมันยอดคนว่ะ มึงมันแน่แน่มาตลอด
จริงทั้งลูกนี่ก็ได้นะ แต่นี้คือแบบอยู่ในสื่อไง
หมายถึงว่าไข่ต้มเหรอ
อืม <laughs> อืม
อร่อยค่ะ
อร่อยเหรอ
ชีวิตอย่าขาดแป้งนะคะทุกคน
ลูกชิ้นมันไม่ใช่ว่ามีโปรตีนเหรอ
แข็งแรงเลยกินแล้วแข็งแรงเลย นี่นะคะก็ นี่สามารถดิฟลงไปในนี้ได้เลย
ไหนดูซิ
แล้วก็ธรรมดาไปแล้วอาจจะผสมเลย
ชื่อร้านว่า
อีกทีหนึ่ง
คือจิ๊กคือจ๊อกเลยไม่อยู่บนไอคอนอ่ะ
อ๋องงยัง
อย่าไปกินหวานที่หายนี่คือกูใส่เกลือไปแล้ว
อ๋อนี่ค่ะ
กำลังบูลลี่ร้านอยู่นะครับแต่ร้านบอกว่าไงคะตอนที่เราสั่งอ่ะ
หวานนะคะ
แต่เราคิดว่าไง
ไม่คิดว่าจะหวานขนาดนี้ มึงคิดดูดิแบบ โค้กจืดไปเลยอะ กับข้าวที่หวานกว่าโค้กอะคือแบบ
หาได้ที่ไหนเนี่ยร้านนี้ต้องดังนะ
น้ำว่าอร่อยละกูด่านี่แหละ
มีอย่างหนึ่งในยำที่ไม่รู้ที่อื่นใส่ไหมอะ นี่
เออ
สับปะรด ไม่รู้อ่ะมันดูน่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมอะ
กรอบเลยกว่านี้
ทุกคนเราต้องกินอะไรได้คำเดียว
พรุ่งนี้กรอบแน่
ขอไข่ต้มมีครึ่งลูกได้ไหม ใส่อย่างนี้ไปเลย ยังไงทำไมต้องกินทีละอย่างด้วย
ไส้กรอกได้ ปะ
If we can eat them all เหรอ
Yes เฮ้ยมึงต้องท็อปด้วยนี้ ไอ้เข้าไปเข้าไปไม่หมดอย่า
<laughs> อื
เอาเข้าไปเข้าไป
ม
ตาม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  เรามันอ่อนแอสุเมนิสา
ขอตามที่หลังได้ไหมอ่ะ ค่ะ
ไปกินต่อกันดีกว่า
ซ่อม
อันนี้ก็ตืดกล้องก็คือตามตืด
คนเยอะ ไม่ถือไว้นะที่นี่
คนตัด โอ้อ๋อมันบางอะเนาะอันนี้พันธุ์อะไรคะ พันธุ์ปรืออะ ฟักทองพันธุ์อะไรคะพันธุ์ปรืออะ เจตามจะได้แคบกระตา
เป็นคนที่ไหนนะคะตกลงเหนืออีกแล้ว
เป็นคนเหนือ
เหนือตลอด
เออเกิดมาเป็นคนเหนือคืออยู่ตรงนี้นะคะ แค่นี้พอแบบน่ารักน่ารัก
แต่ยังไงหลายที่จัดเลย
ไอ้ว่าไป
ชิมเลยไหมชิมเลยไหม ชิมมือลูกสาว ยังไงอร่อย
ถ้ามึงบอกว่าหวานคนเดียว
หวานน้อย
น้อยตรงไหน
น้อยไปยังไงล่ะ
ตอนนี้ก็คือ beta cell วันหลังจนแบบ อินซูลินออกมาแคลเซียม channel เข้าเปิดแล้วก็แคลเซียมแบบเข้าไปอินซูลินหลั่งจนแบบไม่รู้จะหลั่งยังไงแล้วมึง
งงเลยมา ทั้งระบบ
อร่อยอร่อยอร่อย